แม่โขงฮะคืนนี้นะครับมีลุ้นหลายเรื่องเลยนะครับใครที่รอพญานาคตนใหม่นะครับอย่างนาคอัคคีคืนนี้มาแน่นอนครับ ซี จี สวยงามอลังการทีมนักแสดงของเรานะครับคืนนี้มีฉากที่พี่หลุยส์เฮสนะครับหรือดราโก้ต้องใช้พลังพญาครุฑนะครับเพื่อต่อสู้กับนาคอัคคีพลังแกร่งกล้าทั้งคู่นะครับแต่ว่าใครจะชนะเนี่ยต้องไปติดตามครับแต่ว่าตอนนี้นะครับพี่หลุยเขาหนีไปแช่ออนเซ็นพักผ่อนกับครอบครัวที่ญี่ปุ่นนะครับแต่ก็ไม่ลืมความน่ารักของพี่หลุยครับฝากแฟนๆติดตามละครแม่โขงช่วงโค้งสุดท้ายด้วยพี่หลุยมีอะไรมาฝากไปชมกันครับ
สวัสดีครับแฟนๆรายการเที่ยงบันเทิงสดครับวันนี้นะครับผมหลุยครับก็เดินทางมาพักร้อนที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าพักร้อนได้ไหมเพราะว่าหิมะตกเต็มไปหมดเลยครับอากาศค่อนข้างหนาวเลยครับก็หลังจากที่เคลียร์งานทุกอย่างเสร็จนะครับก็เดินทางมากับคุณแม่แล้วก็น้องชายครับเราเดินทางมาที่ฟุกุโอกะกันครับแล้วก็มาต่อที่เบปปุครับ ซึ่งเบปปุเนี่ยเป็นเมืองที่น่าสนใจมากเลยนะครับอยู่ในภูเขาแล้วก็ริมทะเลเพราะว่าเห็นควันด้านหลังนี้ไหมครับพวกนี้ไม่ใช่โรงงานอุตสาหกรรมนะครับแต่ว่าเป็นบ่อน้ำแร่ธรรมชาติครับก็คือบ่อออนเซ็นนั่นเองครับแต่ว่าแฟนๆทุกคนนะครับอย่าลืมนะครับเรายังมีนัดกันอยู่ครับคืนนี้ครับสองทุ่มสี่สิบทางช่อง เจ็ด HD ครับเพราะว่ามีละครเรื่องแม่โขงกำลัง on air อยู่ครับแล้วต้องบอกเลยนะครับว่าคืนนี้เนื้อเรื่องเข้มข้นและสนุกมากๆเลยครับยังไงก็ฝากทุกๆคนนะครับฝากติดตามละครด้วยครับ
โอ้โห
โอ้โหฝากละครแบบน่าอิจฉามากเลยนะครับหิมงหิมะเต็มไปหมดเลยอ่ะเอาเป็นว่าคืนนี้นะครับฝากแม่โขงด้วยนะครับผมสองทุ่มสี่สิบครับ
เป็นไง ใช่ ครับ โอเค ทางช่อง เจ็ด HD ของเรานะครับ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ